สวัสดีที่สู่ผู้สู่คนครับผม ก็สิมาตามแนวทางของพ่อยากันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็บ่เข้าหลุดพี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่ง เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2568 เป็นไงพ่อคือนอนสำบายแท้ โอ้ ผักกาดหินตัวนี้คืองามแท้ งามเลย เป็นไงพ่อ โอ้ย ผมบ่ซื้อดิแม่ หยุดซะก่อนแม่ หยุดซะก่อน บ่ซื้อเด้ เพราะว่าดวงบ่ดี ดวงบ่มี พ่อ อ่ะ อันดับแรกพ่อหวัดดีครับผม หวัดดีครับ พ่อคือว่าหนัก 62 <laughs> เลขกันไหม
เลขเขามา เบิ่งเขาไปสิ
ผมบ่ได้โทรมา โค้งสุดท้ายก็เลยบ่ว่าง ไปแต่หาหมอ สี่มื้อพุ้นน่ะ อันนี้ก็หัวตะออกมาว่านอีกเด้ ไปอีก ลบไปลบมาอยู่นี่
เลขอันคำชะโนดได้มาบ่
บ่ได้ ผมบ่ได้มาที่ว่าพ่อก็บ่ได้นั่น ผมบ่ได้มา บ่ได้เอามา
เลขเขาว่า
ผมบ่ได้เอามา เลขของพ่อนั่น พ่อเป็นนัก 62 ติ เสียดายแต่ 32 นี่นะ เนี่ยพ่อนี่ นี่ แต่ว่าเลขวิ่งนั้นมาบนล่างอยู่ของพ่อน่ะ 2 บนล่างวิ่ง 2 น่ะ เห็นบ่ มา 2 อยู่ มา 2 อยู่ แต่ว่าพ่อมาจับ 32 เลขมันออก 22 เห็นบ่ บาดนี้ ตัว 62 เป็นตัวเน้นพร้อมเด้อน่ะ ออก 52
ก็เขียนให้เยอะ เขียนให้
พ่อเขียนให้ผมอยู่นำผมก็มีนี่ แต่ว่าผมบ่ได้ถิ่มพร้อม แต่ว่านี่เป็นหยัง 52 คือบ่เขียน คือบ่ให้บัดนี้
มันจักแล้ว มันบ่มักปานใดตัวนั้น
ผมบ่ซื้อเด้ล่ะแม่ เพราะว่าผมว่าผมหยุดก่อนนะ เพราะว่าดวงบ่ดีนะ ดวงบ่ดี มึงดูล่ะ เลขพ่อเพิ่นเขียนให้มี 52 72 82 เพิ่นบอกว่า 2 หลักหน่วยเด้ บาดนี้พ่อเป็นหยังคือบ่ให้ผมบาดนี้ ตัว 52
มันมัก ฮะ มีแฮง มัก ฮะ มีแฮง
นี่ตัวพ่อให้นี่ 52 72 82 เป็นหยังพ่อคือบ่ให้ 62 บาดนี้
ว่ามันมัก 62 ทีแรกก็มักคือมีมัก
นี่ 02 ก็เขียนให้อยู่นี่ ที่พ่อเขียนเอาให้ผมนี่ นี่ ก็เขียนบอกพร้อมเด้ แต่ว่าพ่อบ่บอกผมก็บ่ลงเด้ นี่ที่พ่อเขียนให้ สองหลักหน่วยเห็นบ่
แต่ว่า มันใจสองก็ยังว่า
ก็มันใจสองอยู่ บาทนี่25พ่อคือข้ามบาดนี้ โอ้ว่าเอา52บ่ผิด
มันหลายตัว จากสี่ตัวก็คือเล่นนะเอาเล่นเอาสามตัวนะ
พ่อเขียนให้ผมซื้อผมก็บ่ซื้อเพราะแม่นซื้อก็บ่ถือบ่ได้ดอก เพราะว่าบ่มีดวง พอไปดูดวงอิหยังราหูแดงบ่คือราหูดำอะครอบงำก็เลยบ่ซื้อก็เลยหยุดก่อนนะแม่ เอาใส่ถุงยังพันได้ทิ่มอยู่พ่อเขียนให้นี่สองหลักหน่วยนี่
ได้ตัวไหนงวด
ที่พ่อเขียนให้ก็ยังบ่ได้ทิ่มนี่ เอาใส่ถุงไว้คือเก่าล่ะ ป๊าดพ่อตำราคือลายกาจ๋าแท้ เอากระดาษอีหยังคือยังหน้าหนึ่งเป็นตัวหนึ่งหน้าหนึ่งเป็นตัวหนึ่ง
กระดาษอันเสือเขาเสือเขาพับเสือ
โอ้กระดาษเสียโอ้ยพ่อบ่มีฮอดกระดาษเขียนเนาะ
ครับ
เอาฮอดกระดาษอันห้องเสีย
แล้วเสืออสมเขามาขายมาแจก
อ๋อ เขียนใส่หันเลย เอาพี่น้องเลขวิ่งของพ่อ พ่อเป็นนัก62ที่52บ่เอาอันบ่ ฮะ เอาคือเขียนให้อยู่คือ
เอาอยู่ถือ100ว่าบ่ถือ
โอ้ถึง100
บ้านนี้นั่นถ้าเลขตัวเขาดังๆนั่นมาเขาก็ถึงทุกงวดมา
โอ้เลขกันก็เจ้าเอามากแม่ก็เจ้าได้ตัวใดมึงนึงงั้น
ได้หก
เอาก็ได้หก
หกกับ62ตัวเดียวแล้วก็ไปป้อมจะ62คำอื่นก็เป็นแสนคนแหละ
62อ่ะนะ โอ้มาเข้ากับเลขเจ้าของ62
แล้วมันกับเขากับแม่งเขาว่าเด่นหกก็เลยเอาสองใส่นั้นมาสอง
โอ้พ่อมักสองอยู่แล้ว เขาได้หกมา
แล้ว
มาตลอดนะแม่ บ่มัก
ตัดตัวถิ่น เลยโอ้ยถิ่นตัวตัดเลย
เข้าบัดเข้าตัวตัดติ โอ้งวดนี้บ่นี่เว้างวดนี้บ่
มันบ่ทันเลย
บ่คักเอาไปพี่น้องเฮาพิจารณาเบิ่ง
อยากสิตัดเลขคำชะโนด
บ่รู้แล้ว
ว่ามันได้เลขคำชะโนดก่อนเพราะว่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรตัวใดพ่ออันนั้นก็เลขวิ่งได้ตัวใดพ่อ
มันเว้าบ่ทันได้แต่ว่าเลขวิ่งน่ะ เกี่ยวประกบให้เลยนะสิบ่ มันจะเป็นแบบไหน ทั้งวิ่งวิ่งอยู่
อันขั้นวิ่งเอาตัวใดพ่อขั้นวิ่ง
ก็วิ่งหกเลย
อ๋อ อันหกตัวเดียวบ่ บ่มีตัวรองกันบ่เอาตัวเดียวเล่นบ่
แล้วว่าเพิ่นนั่นอันนี้มันสิเอา สิบ่เอาหกก็สิบ่ว่า
วางได้ก่อน
สิเรียน4กับ3
โอ้หกบ่เอาบ่นี่
เอาแต่ว่าสิเอาตัวนี้ประกบกันนะ
อ๋อ บ่อันเลขวิ่งไหมพ่อแกให้วิ่ง4กับ3บ่
4กับ3
โอ้ผมเขียนหกละ
6ก็เขียนได้ที่อันนะแต่ว่า
4กับ3จี อืม โอ้ยมันติดกันโพด เขียนไหม
แต่ว่าทั้งหกนะหกแน่นอน
แต่ว่าหกแน่นอน แต่ว่าวิ่งพ่อที่ให้วิ่ง3กับ4
แล้วแต่สิวิ่งแต่ว่าที่ประกบหาจักรจังสิบอก
โอ้ เอาบนล่าง เอา วิ่งบนล่าง โอ้เลขวิ่งที่บอกที่หลัง เอาประกบเลยพ่อ เบิ่งตำรา <laughs> รายกันตำราเขียนใช่เลย เอาตัวใดพ่อ
43
โอ้ 43
46
46
49
49ครับ
อันนี้3นี่63
63ครับ
7 73
73
93
93ครับ
อันบ้านนี้มัน ตัวเด่นมันคือ46ตัวเดียว
โอ้ตัวเด่น ตัวเด่น
46 46กับ36ต้น63
63 36ครับพี่น้องเขากลับเอา
แล้วแต่
ครับ
ตัวเด่น6บาท
โอ้เลขวิ่งน่ะ
เลขวิ่ง6แต่มันสิอยู่หลักหน่วยได้บาทคือเก่าน่ะ
อืม เอาหกตัวเดียวเพราะว่าเลขวิ่งนี่
6ตัว แต่ว่าเลขสามตัวนั่น 446 463 เลขสามตัว
เดี๋ยวเลขสามตัวนี่ 446 บ่พ่อ
446
446 มาในคู่ที่สองเลยพ่อ
463
463
สี่บ่ว่าก็เป็นหลักร้อยคือเราแต่ว่าเลขนั้นมันยังเป็น 56 อยู่เลย
โอ้ พ่อยังยัน 56
ยัง 56
อันพ่อยังว่าเลขมันสิมาเลขพี่เลขน้องแม่นบ่
แต่มั่นใจอยู่นี่คือ 46 กับ 63 63 อาจจะเป็นตัวกลับ แต่ว่าบ่เป็น 36 ก็บ่ได้
กลับให้พี่น้องเฮากลับเอาแล้วพ่อ ให้เพิ่นกลับเอา
หกอยู่ท้าย สามอยู่ท้ายนี่ หกอยู่หลักหน่วย
โอ้ พ่อว่าหกสิเป็นหลักหน่วยบ่
สามก็เป็นหลักหน่วย แต่ว่าเป็นหลักสิบได้ทั้งสอง เป็นได้ครับ เป็นได้ เราอย่าเบิ่งคำชะโนด เอาตัวเดียวเด้อ คำชะโนด บาดนี้แหละ
โอ้ บาดนี้เขียวคักๆ ติ
ไอ้มาสิไปเอารถอันไฟฟ้าไปได้เมื่อ
โอ้ โอ้ มันใจคัก เขียวไป ขี่ไปออกรถไฟฟ้าเลย โอ้ แม่นอยู่พ่อ คันพ่อไปเอารถไฟฟ้านี่ อันไปไสมาไสก็สำบาย แบบสามล้อบ่เอาบ่
เอาแบบสี่ล้อ
โอ้ เอาแบบสี่ล้อเลยน่ะ อ๋อ
ค่า 50,000 60,000
โอ้ ราคา 50,000 60,000 พ่อเกี่ยวสี่ล้อ ป๊าด พี่น้อง พ่อเพิ่นมั่นใจคัก งวดนี้นี่ คันเข้านี่
สิไปซื้องวด
อ๋อ เขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้ว เขามาขายกัน เอาอยู่อันนี้แหละให้เขา
เอาบักตัวนั่นเด้ ตัวบัก 56 พ่อบ่ให้เนาะ มันสิหลายโพดเนาะ มันสิหลาย อ่ะ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ เลขบ่หลายคู่หรอกพี่น้อง หกคู่บนล่างไปกลับนั่นล่ะ กลับ กลับนำแน่นั่นล่ะ
เลขสี่ตัวนี่มาทุกงวด
ฮะ โอ้ เลขสี่ตัวนั่นน่ะ
นะ ไปนำกันนี่ หาแซ่เอาอยู่ เป็น 9449 บ่เป็น ต้องเป็น 4664 ให้เป็น หรือ 414 เป็น 6996ไปจังซี่
เลขในตาราง อ่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อ งวดวันที่ 16 ธันวา 2568บนล่างวิ่ง 6ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อพ่อมั่นใจที่6แต่จับคู่ก็ยังเน้นติด6หมดเลย 43 46 49 63 73 93พ่อเพิ่นเน้นติด6หมดก็คือ46แล้วก็63เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัว ส่วนเลข3ตัวเนี่ยก็แม่น446แล้วก็463เลข3ตัว โอ้พ่อเพิ่นมั่นใจคักเด้อพี่น้องเด้อสิไปเลาะเปีย สิไปเอารถไฟฟ้า4ล้อเลยบาดนี้ โอ้ ไปตลาดตะเลียไปอำเภอก็สิง่ายตัวนี้
ยากมายาก
เออแม่นอยู่
บ่คิดในใจนั่น สิไปเอาเนี่ยผู้ นั่นมื้อเช้ามาก็จะเอาไปปล่อยไว้สิ
ไปบิณฑบาต
ไปบิณฑบาตไปปล่อยไว้กลางบ่อนเฮือนสุดทางกลางดง
โอ้
มันบินมาบาด
โอ้อันความหวังความคิดของพ่อสิพาอันปู่ไปบิณฑบาต
บิณฑบาตแล้วมาแล้วก็
อั นที่ว่าอยากได้อันรถไฟฟ้านี่
แล้วก็มาจอดที่สี่แยกก็เสียไม่ออกลงไปบาดแล้วมันมาขึ้นมาก็เสียไม่ออกขึ้นมา
โอ้รับส่งไม่ออกพร้อม
ผู้ย่างบ่ได้ก็มีนะผู้ย่างยาก
โอ้ความคิดของพ่อสาธุขอให้เข้าได้แม่ความคิดของพ่อ อยากไปรับปู่มาบิณฑบาตแล้วก็รับส่งไม่ออกไปจังหันพร้อมแม่นบ่พ่อ
ครับ
โอ้พ่อแม่ สาธุขอให้เรียกพ่อเพิ่นเข้าเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาแน่นอน
พ่อว่าเขาแน่นอนน่ะมั่นใจคักปานนั้นบ่
แต่ว่า คันเห็นเลขคำชะโนดนี่สิให้ตัวเดียว
ครับครับ
มันบ่เห็น
เอาเลขคำสนดยังพันได้มา พี่น้องเด้อเพิ่นมาเอามาจับมาเทียบใส่กันแม่นบ่
เอามาติด
อ๋อว่ามันนี่ตรงกันบ่คันตรงกันกันคือโยนใส่รถนะ อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
คันบ่ตรงมันก็เป็นตัวกลับ
โอ้คันบ่ตรงมันสิเป็นตัวกลับ
เลขคำชะโนดมันเป็นตัวกลับเลย
อืมครับ
แล้วมันมี25นะ25